สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Small at Smart นะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์นะคะ ทาง Spring News แห่งนี้ค่ะ สัปดาห์นี้เราเจอกันในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ มีเรื่องราวดีๆในแวดวงของธุรกิจมาฝากกันเช่นเคยนะคะ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายนะคะสำหรับ เอส เอ็ม อี Talk คนที่เคยคิดว่า เอส เอ็ม อี หรือว่าผู้ประกอบการรายเล็กๆ รายกลางๆ อย่างเรา อยากจะมีงานวิจัยดีๆ หรือว่าอยากจะได้ข้อมูลนะคะ เพื่อนำไปพัฒนาตัวธุรกิจของคุณ แล้วก็คิดว่าการลงทุนในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันต้องมีความยุ่งยาก มีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้พูดคุยกันเรื่องนี้นะคะ การวิจัยแล้วก็การพัฒนาด้วย เพราะว่าเราเชิญทางผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนานะคะของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปราโมทอนันต์วราพงษ์เนี่ยมาคุยกับเราในรายการ เดี๋ยวท่านก็จะให้ความรู้แล้วก็แนะนำนะคะว่าวิธีการในการนำข้อมูลนะคะเอ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิจัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพคเกจจิ้งตัวสินค้า หรือแม้แต่ความต้องการของลูกค้าความต้องการของตลาดนั้นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกันในช่วงท้ายรายการนะคะ ส่วนในช่วงของ Success เอส เอ็ม อี ค่ะ วันนี้นะคะ คุณแห้วก็จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับธุรกิจนะคะที่อยู่มานานแล้วมากกว่า หกสิบหก ปีนะคะ เจ้านี้เนี่ยเขาบอกว่าทำสมุนไพรนะคะ แล้วก็เป็นยาแผนโบราณ ปัจจุบันเนี่ยคนไทยเองก็หันมานิยมการรักษานะคะทางเลือกเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรกันมากขึ้น แต่เจ้านี้เขาอยู่มานานแล้ว แล้วก็มีการบริหารกันมาเป็นเจเนอเรชันที่ สาม แล้วนะคะ เราจะได้คุยกันกับคุณชนันท์สมบูรณ์เวชการนะคะ กรรมการบริหารของบริษัทอ้วยอันโอสถนะคะ คุณแห้วก็บุกไปถึงที่นั่นเลย แล้วก็เดี๋ยวจะได้มาเล่าเรื่องราวถ่ายทอดประสบการณ์สำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรมาฝากกันในช่วงของ Success เอส เอ็ม อี นะคะ แต่เราเริ่มต้นเบรกแรกวันนี้นะคะ ดูเรื่องราวข่าวสารที่เตรียมมาฝากกันสักหน่อยนะคะ มีหลายเรื่องเลยที่เป็นโครงการดีๆนะคะ แล้วก็เป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการ ข่าวแรกเราเริ่มต้นกันที่แผนการที่เขาจะช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะ เป็นของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ เขาได้มีการเร่งเดินหน้าแผนในการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นะคะ ผ่านโครงการต่างๆ ล่าสุดเนี่ยก็มีโครงการที่มีชื่อว่า DIP SME Network นะคะ หวังที่จะรวมกลุ่มผู้ประกอบการคนไทยนี่แหละ เอามาแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะ ระหว่างองค์กรภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะผนึกกำลังแล้วก็สร้างความแข็งแกร่ง เตรียมพร้อมในการรองรับสำหรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ โดยทางด้านของอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม คุณโสพลผลประสิทธิ์เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ไทยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนแล้วนะคะ แล้วก็เราก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะคะก็จะรวมกันแบบสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นผู้ประกอบการเรามีอยู่ประมาณ สองล้านเจ็ดแสน รายแต่ต้องมีการปรับตัวเพื่อให้สามารถที่จะอยู่รอดแล้วก็แข่งขันได้เพราะฉะนั้นทางกรมเนี่ยก็เลยได้มีการเตรียมแผนงานเอาไว้นะคะอย่างทางด้านเครือข่ายผู้ประกอบการที่บอกเนี่ย DIP SME Network เนี่ยนะคะเป็นแนวคิดในการสร้างเครือข่ายธุรกิจให้กับ เอส เอ็ม อี เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็ความร่วมมือระหว่างองค์กรภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องผนึกกำลังแล้วก็สร้างความแข็งแกร่งในด้านต่างๆปัจจุบันเขาก็บอกว่ามีเครือข่ายของผู้ประกอบการ DIP SME Network เนี่ยมีสมาชิกในเครือ กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ บริษัทด้วยกันแล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อย กิจการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะพอมารวมตัวการสร้างเครือข่ายแล้วทำอะไรบ้างมี ห้า หน้าที่หลักก็คือ หนึ่ง การซื้อแล้วก็จำหน่ายสินค้าภายในกลุ่มนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกซึ่งกันและกัน สอง ก็คือศึกษาดูงานระหว่างกลุ่มเครือข่ายเพื่อเป็นการถ่ายทอดให้กับกลุ่มผู้ที่อยู่ในเครือข่ายได้มีการแลกเปลี่ยนกันสาม เป็นตัวกลางในการประสานความร่วมมือระหว่างองค์กรกับภาครัฐ สี่ ก็คือการสร้างเครือข่ายเพื่อจับคู่ทางธุรกิจและ ห้า ก็คือการสร้างเสถียรภาพผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นการรวมกันแบบเอ่อเราเคยได้ยินคำว่าคลัสเตอร์นะคะก็คือรวมกันเป็นกลุ่มเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำธุรกิจคนเดียวเนี่ยไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะต้องอยู่รวมๆกันจะได้มีอำนาจในการต่อรองนะคะเวลาที่จะนำเสนอนโยบายต่อภาครัฐหรือบางครั้งเนี่ยอยากจะทำให้ต้นทุนถูกลงเนี่ยก็สามารถที่จะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันสั่งของเจ้าเดียวกันไปพร้อมๆกันก็สามารถที่จะช่วยลดต้นทุนได้และนี่ก็เป็นโครงการดีๆนะคะที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเขาก็ต้องการที่จะช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นั่นเองนะคะอีกหนึ่งสำนักงานที่มาช่วยกันเรื่องนี้ก็คือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะคะเขาได้มีการลงนามความร่วมมือกับ ห้า พันธมิตรด้วยกันทำโครงการดีๆอีกแล้วนะคะมาช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี งานนี้เนี่ยก็รวมกับ อี เอส เอ็ม อี ดี นะคะหรือว่าสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะสมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะหรือว่า เอ ที เอส เอ็ม อี ค่ะโครงการนี้ก็ฟังดูอารมณ์ดีมากนะคะโครงการมีชื่อว่าเฮฮาโครงการ Happy Workplace Support แล้วก็โครงการ Happy เอส เอ็ม อี นะคะเป็นโครงการสนับสนุนการพัฒนาคนแล้วก็พัฒนางานของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมด้วยกระบวนการ Happy Workplace นะคะตั้งเป้าเร่งพัฒนายกระดับคุณภาพคนแล้วก็องค์กร เอส เอ็ม อี อันนี้ก็เพื่อที่จะรองรับกับ เอ อี ซี หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอีกแล้วนะคะโดยทางด้านผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะขององค์กรสสสนายแพทย์ชาญวิทย์วสันธนารักษ์เนี่ยก็บอกว่า ตอนนี้ เอส เอ็ม อี เนี่ยถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจไทยถ้าเกิดว่า หากต้องการจะพัฒนาเศรษฐกิจให้เจริญก้าวหน้าก็จำเป็นที่จะต้องร่วมกันพัฒนาแล้วก็ยกระดับศักยภาพของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีความร่วมมือกันในครั้งนี้เขาก็บอกว่าโครงการที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเวลาประมาณสองปีตั้งแต่ปี ห้าหก จนถึง ห้าแปด นะคะจะผลักดันให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เป็น Happy Workplace ก็คือให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของคนขององค์กรทำงานอย่างมีความสุขเป็นหัวใจที่ทำให้องค์กรนั้นมีความเข้มแข็งยั่งยืนนะคะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเติบโตแล้วก็มีศักยภาพในการแข่งขันกับนานาประเทศได้นะคะ นอกเหนือจากทำธุรกิจแล้วมีกำไรแล้วก็ต้องทำให้มีความสุขด้วยนะคะมีความสุขทั้งในธุรกิจของคุณแล้วก็คนที่เขาได้รับจากธุรกิจของเราตัวสังคมด้วยนั่นเองก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่นึกถึงสังคมด้วยส่วนอีกเรื่องนึงอันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆเหมือนกันแล้วก็ทำต่อเนื่องมาเป็นปีที่สี่แล้วนะคะงานใหญ่ของนิตยสาร เอส เอ็ม อี Thailand นะคะนั่นก็คืองาน เอส เอ็ม อี Thailand Expo สองพันสิบสาม นะคะจะประกาศความยิ่งใหญ่ในต้นเดือนกันยายนนี้แล้วแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการแถลงข่าวกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะงานต้องย้ำคุณผู้ชมว่าจะจัดวันที่ ห้าถึงแปด กันยายนนี้นะคะปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญเพราะว่าคอนเซปต์ของงานก็คือ Sparking Your Idea นะคะจุดประกายความคิดต่อยอดธุรกิจนะคะ ห้าถึงแปด กันยายนตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง สองทุ่มนะคะฮสองและฮสามนะคะศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีซึ่ง ในงานเนี่ยต้องบอกว่าครบวงจรมากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปเดินชมสินค้าก็มีส่วนที่นำสินค้ามาขายก็มีใครที่อยากจะไปได้ความรู้ก็มีหน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็บรรดาภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินนะคะหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาเปิดบูธกันที่นั่นเรียกว่าคุณไปแล้วได้ไอเดียในการทำธุรกิจแล้วก็ยังสามารถที่จะ ปรึกษาหาความรู้นะคะเพิ่มเติมกับทางหน่วยงานที่มาออกบูธได้ด้วยแล้วก็มีงานสัมมนาที่จะให้ความรู้ในส่วนของเวทีกลางด้วยนะคะเวทีกลางเนี่ยตลอดทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ยนะคะก็จะมีแบ่งช่วงเวลาคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปนั่งฟังได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายโดยที่เราก็จะเชิญคนที่มีประสบการณ์เนี่ยมาถ่ายทอดเรื่องราวบนเวทีให้ได้ฟังกันนะคะงานนี้เนี่ยเขาบอกว่าถือว่าเป็นการต่อยอด การพัฒนาศักยภาพนะคะรวมทั้งสร้างแล้วก็ขยายโอกาสธุรกิจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายในระดับ บี ทู บี ก็คือ Business ต่อ Business ด้วยกันนะคะหรือจะเป็น Business ต่อ C ก็คือ Customer นั่นเองก็คือจะเป็นรายย่อยนะคะลูกค้ากับตัวธุรกิจหรือจะเป็นธุรกิจกับธุรกิจก็สามารถที่จะมาแมทชิ่งกันได้ในงานนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไม่ใช่แต่เฉพาะผู้ประกอบการคนไทยเท่านั้นนะคะผู้ประกอบการในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มาดูงานที่นี่ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสให้คนที่มาออกบูธเนี่ยได้เจอพบปะนะคะกับผู้ประกอบการจากต่างประเทศก็สามารถที่จะดีลธุรกิจคุยกันได้งานก็จะมีครบครบวงจรอย่างที่บอกมีบูธมีนิทรรศการมีความหลากหลายนะคะแล้วก็มีโซนของ Business Support ก็อย่างที่บอกก็คือว่าเป็นการรวมเอาตัวช่วย ที่มีความสำคัญในการทำธุรกิจนะคะ อะไรบ้างที่เป็นตัวช่วยภาคธนาคารนะคะ ส่วนของหน่วยงานราชการอันนี้ก็สามารถมาเป็นที่ปรึกษาได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเป็นพื้นที่ในการจัดงานในปีนี้ หนึ่งหมื่น ตารางเมตรด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการแน่นอน ไปเจอกันได้ในงาน เดี๋ยวก็ไปอยู่ในนั้นด้วยแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจตอนนี้ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมกันละกัน ห้าถึงแปด กันยายนนี้สำหรับงาน เอส เอ็ม อี Thailand Expo สองพันสิบสาม นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ นี่เป็นข่าวคราวที่เราอัปเดตกันในช่วงแรกนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ เดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงของ Success เอส เอ็ม อี ค่ะ